ไม่ได้หรอกได้แล้วโอเคมาไปค่ะไบร์ทค่ะลูกไป
ปิดกล้องไปแล้ว ได้ค่ะเริ่มเลยค่ะ ซีรีส์ปิดกล้องไปแล้ว ซีรีส์พอเรายัง
โอ้อยากดูมากๆครับศุกร์หน้าจะได้ดูกันแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยแบบสนุกแล้วฟินแล้วจิ้นแล้ว ซีซั่นนี้ผมว่าอีกเลเวลหนึ่งเลย
เออเห็น
เรียกงี้ดีกว่า
มันลงลึกขนาดไหนอะไบร์ท
มีแบบว่า ใช่เห็นบอกว่าจูบให้ล้มไปเลย
คือผมว่า ซีซั่นที่แล้วตอนเล่นก็ว่าแบบคนดูน่าจะชอบแล้วฟินแล้วผมว่าซีซั่นนี้มัน
ค่ะ
มั่นใจกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ในมิติของตัวละครมันลงลึกไปขนาดไหนระหว่างคู่เรา
ค่ะ
มัน ผมว่ามันเติบโตขึ้นครับคือในเนื้อเรื่องเนี่ยมันคือเป็นพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์หลังจากที่เราคบกันแล้ว มันก็จะมี character ที่มันโตขึ้นและเวลาที่ผ่านมามันทำให้ ถ้าเกิดส่วนตัวของผมเนี่ยสารวัตรก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ ยิ้มแย้มขึ้นนิ่งน้อยลงในเวอร์ชันนี้ก็จะมีความ ขี้อ้อนมุงมิงเข้ามาอยากให้ดูกันอยากให้ดูจริงๆครับ
แฟนก็อาจจะคาดหวัง
ค่ะ
ดูเลยครับ
กลัวไหมว่าเขาคาดหวังสูงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่ดีเท่าที่เขาคาดจะมีกระแสดราม่าออกมาอีก
ผมว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะทีมงานหรือว่าตัวผมตัวนักแสดงท่านอื่นตัวน้องวินด้วยทุกคนทำเต็มที่มากๆครับผมคิดว่า เป็นแฟนชอบนะจริงๆผมว่าอันเนี้ยสนุกครับ
จริงๆตอนถ่ายทำความกดดันมันมีไหมอะไบร์ท
ผมว่า มันเหมือนสนิทกันแล้วอ่ะพอมันสนิทกันแล้วพี่ๆในกองทุกคนรู้จักกันมันไม่ได้เชิงกดดันมากผมว่าบรรยากาศมันดีมากเลยครับเวลาพวกผมถ่ายกันเนี่ยทุกคิวเป็นคิวที่มีความสุขมากไม่ว่าจะ ได้มาเจอเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ได้ออกไปแนวทางกดดันมันเหมือนแบบว่ามาทำสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วก็อยากให้คนได้ดูมากกว่า
แล้วในส่วนตัวไบร์ทคาดหวังแค่ไหนคะเพราะว่าจากซีซั่นแรกมันดีมากเลย
คาดหวังแค่ไหนเหรอครับ ก็อยากให้สนุกกันแหละอยากให้แบบ5ตอนนี้เป็น5ตอนที่สารวัตรทายหรือว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้กลับมาให้เพื่อนๆหายคิดถึงกันซึ่งผมว่า5ตอนที่เราถ่ายทำกันไปแล้วเนี่ยทำงานตรงนี้ได้แน่นอนครับ
จูนกันติดง่ายไหมคะ
ผมง่ายซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นแก๊ง เพื่อนทายหรือว่าจะเป็นแก๊งกลุ่มเพื่อนผมที่มีพี่แมนเอ้ยไม่ใช่แมนมีแมนมีบอสก็คือมีพี่ไม้มีพี่กันสมายครับทุกคน เล่นกันง่ายขึ้นคลิกกันง่ายขึ้นผมกับวินก็เข้าซีนกันแล้วจูนง่ายขึ้นทุกอย่างมัน flow ซีซั่นนี้ flow มากครับจริงๆแบบ ไม่ได้เวอร์ขายจริงแต่อยากให้ดู
แต่ที่เราบอกว่ามันฟินถึงขั้นไหน
เห็นเขาบอกว่าแบบจะจูบให้ล้มกันไปเลย รอบนี้
ยังไง
อะไรที่ซีซั่นที่แล้วไม่ได้ดูซีซั่นนี้ก็จะมีให้ดูครับ
อาทิเช่น
ไม่บอก
เป็นแบบ secret อีกแล้วว่า
เราขายของเยอะไหม
อะไรนะครับ
เราขายของเยอะไหม
อาชีพหลักเป็นนักแสดงอาชีพเสริมเป็นเซลล์ครับ
อาจจะมีความ tie-in นี้หรอ
คิดว่า5ตอนนี้คือเอาคนอยู่แน่นอน
เอาคนอยู่ไม่รู้ว่าแต่มีความสุขแน่นอนครับ
ชัดเลยนะ
เป็น 5 ตอนที่ผม
อ่ะ หลัง
พูดได้เลยว่ามีความสุขในทุกๆสัปดาห์ที่ได้ดูแน่นอนครับ
แสดงว่าเราได้ดูบ้างแล้วหลังจากตัดมาแล้ว
เพราะอย่างไรเพราะ อย่าง
ยังไม่ได้ดูเพิ่งถ่ายเสร็จเลยเพิ่งถ่ายเสร็จเลยแต่ว่า คือตอนเราอ่านบทอะเราก็แบบเอ้ยบทซีซั่นนี้มันสนุกบทซีซั่นนี้มัน happy อะแต่พอเราไปถ่ายสิ่งที่เราถ่ายทอดกันออกมาสิ่งที่เราได้รู้สึกตอนเข้าไปอยู่ในซีนมัน happy ยิ่งกว่าตอนที่เราอ่านเป็นกระดาษเองครับผมเลยแบบ คนดูต้องรู้สึกไปกับเราแน่ๆ
ค่ะย้ำอีกทีว่าจะ on air วันไหนยังไงคะ
on air เริ่ม on air นะครับศุกร์หน้า14นะครับศุกร์หน้าแล้วนะครับ14 สิงหาคมครับก็ ทาง GMM 25 สามทุ่มครึ่งนะครับฝากด้วยนะครับวันศุกร์จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมแล้วครับ
แล้ววันนี้ไบร์ทใช้ชีวิตยังไงบ้างเพราะว่าความดังเราแซงโควิดไปแล้ว โควิดที่ว่าแน่เราดังแซงโควิดไปแล้ว
ก็เหมือนเดิมครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าพอมัน ตอนนี้มันดีตรงที่ว่าผมได้ทำในหลาย ๆ อย่างที่แบบไม่เคยมีโอกาสได้ทำไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่างานอะไรอื่น ๆ ที่กำลังจะตามมาก็กำลังอยู่ในช่วงสนุกกับงานมาก ๆ ครับ
รู้สึกว่ามันเหมือนฝันไหมไบรท์
ยิ่งกว่าฝันนี่ครับพี่ ยิ่งกว่าที่เคยฝันไว้เยอะเลยครับ
เราปรับตัวยังไงอะคะกับความรวดเร็วที่มันเข้ามา
ขอโทษนะครับอะไรนะครับ
ปรับตัวยังไงคะกับความรวดเร็วที่มันเข้ามา
ปรับตัวยังไง ค่ะ
หลังๆผมพยายามจะมีความสุขกับชีวิตผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ชีวิตผม มีความสุขมากขึ้นไม่ว่าจะ ผมได้มีเพื่อนกลุ่มใหม่ๆเยอะขึ้นที่บ้านผมมีความสุขมากขึ้น happy ขึ้นเรื่องเครียดน้อยลงอะไรเงี้ยผมว่า ผมมีความสุขขึ้นเยอะเหมือนกันนะช่วงหลังที่ผ่าน
ใช้ชีวิตยากขึ้นไหมไบร์ทหลังจากที่ทุกคนในสังคมโฟกัสเราอะโฟกัสชีวิตเราว่าเราจะทำอะไรยังไงมันก็กลายเป็นว่าทุกคนโฟกัสไปหมด
ผมว่ามันยากขึ้นไหมต้องยอมรับว่ามันยากขึ้นแหละครับมันมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้วยความที่คนรู้จักเรามันมีทั้งเด็กมีผู้ใหญ่ มีหลายเพศหลายวัยอะไรเงี้ยเวลาเราทำอะไรเราก็ต้องรับผิดชอบต่อทุกๆกลุ่มใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่เหมือนเราได้เช็คตัวเองอ่ะเหมือนเราได้มี feedback ได้มีแบบเอ้ยเราเป็นอย่างนี้มันดีไหมมันดีไม่ดีเราได้ทวนตัวเองตลอดผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะเราก็อยากจะดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยครับ
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันเจอเรื่องราวเยอะๆอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบรู้สึกยังไง
บอกเป็นยังไงอ่ะ
เวลาเจอกระแสดราม่าที่พุ่งมาหาเราตอนนั้นเลย
อืม มันก็เสียใจครับมันก็เราก็คิดมากเราก็มีดาวมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็ยังต้องทำตรงนี้ต่อไปอ่ะเรารักอาชีพนี้เราอยากอยู่ตรงนี้เราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วมันยังมีคนที่ยังสนับสนุนเราคนที่รอคอยผลงานดีๆของเราอะไรเงี้ยเราก็ เนี่ยแหละมีความสุขกับชีวิตแล้วผมก็จะทำงานของผมให้ดีพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
ตอนนั้นคือเรื่องราวของเรามันแบบมันไปไกลมาก
คือมันต่อเนื่องต่อเนื่องตลอด
เออมันไปไกลมาก
จบเรื่องนี้มาเรื่องใหม่อะไรเงี้ยมันตั้งรับยังไงหรือว่ามันต้องแบบ
เออ จริงๆตอนนั้นแบบ หนักเหมือนกันครับแบบกินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมแค่รู้สึกว่า เรารู้ว่าตัวเองวันนี้เป็นยังไงเราจะทำสิ่งดีๆเราจะตั้งใจทำงานถ้าเราทำตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งคนก็ต้องเห็นว่าแบบ ผมเป็นคนยังไงในวันนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้เวลาพิสูจน์แล้วกันครับ
ร้องไห้ไหมคะวันนั้นวันที่มันมีเรื่องหนักๆเข้ามาร้องไห้เสียใจ
กำลัง
ผมไม่ใช่คนร้องไห้ครับ
ใช้กำลังใจส่วนไหนในการก้าวข้ามอะไร
ไม่ อะไรนะครับ
ใช้กำลังใจส่วนไหนในการก้าวข้ามมันไป
ก็คงเป็นครอบครัวครับคือผมอ่ะจริงๆไม่ใช่คนที่จะปรึกษาครอบครัวเท่าไหร่จะไม่ได้แบบ แม่เครียดอะไรเงี้ยคือผมจะไม่ค่อยเล่าครับผมจะแบบ เก็บ ปัญหาและจัดการกับตัวเองมากกว่าแต่ว่าครอบครัวเป็นกำลังใจตรงที่ว่า ไองานที่เราทำตรงเนี้ยมันไม่ได้ทำเพื่อเราคนเดียวไงครอบครัวหรือว่า ญาติพี่น้องอะไรเขาก็ได้ประโยชน์จากงานเราตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องไปต่อครับก็ต้องสู้ต่อ
คิดว่าการที่เราดังอยู่มันต้องแลกกับความเป็นส่วนตัวเรามะ
จริงๆผมทำงานมานานแล้วครับผมไม่ค่อยได้เหมือนใช้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็กก็คือมีคนมองมาตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่แค่วันนี้มันอาจจะมีคนมองเยอะขึ้นมี กลุ่มคนรู้จักมากขึ้นมันมีความรับผิดชอบที่มันมากขึ้นเฉย
อย่างพอคนจับตามองมากๆเขาก็ขุดเรื่องเก่าๆมาพูดอย่างเงี้ยไบร์ทรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วแต่คนก็ยังมาพูดอีก
ๆ มันก็มีทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงอะครับแต่ว่าอันไหนที่เป็นเรื่องจริงเราก็เออก็ผิดผมก็ขอโทษขอโทษทุกคนเลยที่ผมเคย ทำอะไรไม่ดีไว้ตอนเด็กคือยอมรับว่าตอนเด็กก็แบบไม่ได้เป็นคนที่น่ารักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกครับก็ตั้งใจจะเป็นคนที่ดีขึ้นตั้งใจจะทำประโยชน์ให้กับคนอื่นมากขึ้นครับ
เรื่องในอดีตมันเป็นบทเรียนกับไบร์ทยังไงบ้างที่เราจะเดินต่อในปัจจุบัน
ก็ ผมว่าคนเราเนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าคนเราผิดพลาดได้ครับแต่ว่าผิดแล้วเราต้องจำแล้วเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งนี้มันดีหรือไม่ดีเราก็ตามไปเป็นบทเรียนพัฒนาตัวเองว่าอนาคตฉันจะเป็นยังไงฉันจะทำไงให้มันดีขึ้น
อย่างตอนที่มันเจอเรื่องนี้ที่มีคนแบบขุดดราม่าอะไร
อืม
ขึ้นมา มันมีถามตัวเองไหมว่าแบบทำไมเราต้องมาโดนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะผมรู้สึกว่า เหมือนเขาก็มีสิทธิ์อะเราเคยทำผิดเขารู้เขาไม่โอเคเขาอะไรเงี้ยมันก็ เราก็ต้องรับผิดชอบแหละแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือผมไม่สามารถไปแก้อดีตได้ผมไม่สามารถ ไปแก้ไขมันได้อะแต่สิ่งที่ผมทำได้คือผมจะทำวันพรุ่งนี้ให้ดีขึ้นเรื่อย
อย่างนั้นวันนี้ยังมีคนเข้าใจเราผิดเราอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ๆก็ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรักผมก็ได้ครับแต่อย่าทำร้ายผมก็พอครับ
เออ ไป
อะไรที่ผลักให้พี่ไบร์ท
ไป แฟนคลับเราอะ แฟนคลับเราช่วย support เราขนาดไหนเวลาเจอเรื่องเกี่ยวกับ
เยอะแยะเยอะแยะมากครับ แฟนคลับช่วยเยอะเลยครับแบบแค่ไม่ว่าจะเป็นข้อความทางหลายๆช่องทางทางโซเชียลเวลาเราเห็นเราก็ มันมีคนที่ยัง support เราอยู่มันมีคนที่ยังรอคอยผลงานเราอยู่ยังมีคนที่เรายังเป็นกำลังใจให้เขาอยู่อะไรเงี้ย งานเรามันไม่ได้แค่เราคนเดียวอ่ะเราทำเพื่อใครหลายๆคนผมเลยรู้สึกว่า ยังมีแรงทำต่อมันได้ทำเพื่อคนอื่นด้วย
ไป
มันเป็นเพราะแฟนคลับหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องทำตัวให้มันดีขึ้นกว่านี้
ไม่ครับเพราะไม่ใช่เพราะแฟนคลับหรอกเพราะงานของเราเนี่ยแหละมันคนเห็นเยอะมันแค่ ผมแค่รู้สึกว่ามันก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมอะแต่แฟนคลับเนี่ยเหมือนเป็น แรงใจผมมากกว่าไม่ใช่แบบ เขาไม่แฟนคลับผมไม่เคยบังคับผมเลยครับแฟนคลับผมจะรักที่ผมเป็นมากกว่า แต่เราก็ต้องรับผิดชอบต่อคนกลุ่ม รวมด้วยครับ
จะว่าไงว่าไง
อะไรนะครับ
ที่บ้าน
อะไรนะ
ที่บ้านให้กำลังใจยังไงบ้าง
หมายถึงครอบครัว
ที่บ้านครอบครัวให้
ไม
ครอบครัวให้กำลังใจเราขนาดไหน
่ค่อยเลยครับผมไม่ค่อยคุยกับที่บ้านเลยครับคือผมจะเป็นประเภทแบบ ไม่อยากเอาเรื่องเครียดๆไปให้คนอื่นที่เขาแบบ เขาไม่น่าจะแก้ปัญหาให้ผมได้อะไรเงี้ยผมจะเป็นแนวแบบ โทรไปเออรักแม่นะเออแม่รักลูกพอผมจะไม่ไปนั่งแบบ เออขอกำลังใจอะไรขนาดนั้นครับ
ส่วนใหญ่ใครให้กำลังใจพี่ไบร์ทบ่อยที่สุด
ถ้าช่วงที่หนักๆจริงๆเป็นคุณนานากิ๊กน้าผมเนี่ยจะมาอยู่ด้วยแทบทุกวันเลยแบบเป็นคนที่เข้าใจผมที่สุดแล้วครับ
ในตอนนี้หัวใจยังว่างไหมคะ
ตอนนี้เหรอครับ ก็ อืม จะยังว่างไม่ว่างผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะผมว่าผมอยากให้คนโฟกัสที่งานผมมากกว่าแต่ถ้าใครจะ รู้สึกไม่ชอบผมเพราะว่าผมหัวใจไม่ว่างอะไรเงี้ยก็ผมก็ยอมรับครับแต่ก็สำหรับคนที่ยังโฟกัสผลงานอยู่ไม่โฟกัสในเรื่องอื่นๆผมก็ขอบคุณมากๆที่ยังรักผม
ไบร์ทคือในเรื่องของความรักอะเราสามารถพูดได้เยอะขึ้นไหมหรือว่ายังไงหรือว่าไม่อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อืม จริงๆ ผมรู้สึกว่า ผมโฟกัสกับงานมากกว่าผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ใครจำผมได้ในภาพไหนผมอยากให้จำว่าผมคือคนที่ตั้งใจทำงานผมคือคนที่ตั้งใจพัฒนาตัวเองไม่ใช่ชอบผมเพราะว่าผมโสดแล้วแบบชอบเพราะผมโสด
อ่า
กับข่าวที่ผ่านมามันส่งผลกับเรื่องความรักเราขนาดไหนอะ
รักเรา
อะไรนะครับ
กับข่าวที่ผ่านมามันส่งผลกับเรื่องความรักเราขนาด
ความดังอ่ะมันก็มาตีคู่กับเรื่องของความรักไงทำให้กับว่าพอเราดังมากขึ้นเรื่องความรักก็จะต้องเฟดตัวออกลงจากเฟดตัวออกไปอ่ะ
มันส่งผลขนาดไหนสำหรับเรา
มีผลกระทบไหมคะกับเรื่องความรักของเรากับข่าวที่ผ่านมา
เออ
อืม มีครับ แต่ว่ามียังไงผมขอเก็บไว้แล้วกัน
แปลว่าถ้าเรื่องความรักของไบร์ทไบร์ทขอเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
ประมาณนั้น อ่ะชัดเจนนะ
ไป ขั้นปูก่อน
อ่ะ
on air แน่นอน
สุดท้าย
เอายังไง
แน่นอน
แน่นอน
คืออะไรต่อคะจบ
ไม่เลื่อน ขั้นปูแน่นอน
เพราะเรายังคู่กัน
on air แล้ว on
ก็ตอนค่ะพี่ไบร์ท
ใช่ อ่ะฝากอีกทีค่ะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ EP 1 นะครับ 14 สิงหาคมนี้นะครับ GMM 25 3 ทุ่มครึ่งนะครับสารวัตรทายและเพื่อนๆกำลังจะกลับมาขอให้ทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ